สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยสิมาตำพริกเฮ็ดคั่วกลิ้งเด้อจ้า เริ่มต้นก็ใส่พริกไทยเด้อจ้า หนึ่งช้อนน้อยจ้า ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยข่าค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอละเอียดแล้วก็ตำด้วย ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยพริกค่ะ หกเม็ดค่ะ พริกแดงหกเม็ดค่ะ พริกแห้งนะคะ พริกจินดาค่ะ แม่พลอยสิบ่เฮ็ดเผ็ดหลายค่ะ เดี๋ยวลูกๆกินบ่ได้ ตามด้วยกระเทียมค่ะ หนึ่งช้อนพูนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยขมิ้นค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ ช้อนโต๊ะค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ พอละเอียดทุกอย่างแล้วตามด้วยกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ละเอียดแล้วค่ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ใส่กระทะเลยค่ะ ผัดนี่แม่พลอยสิบ่ใส่น้ำมันเลยค่ะ แม่พลอยสิใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ ผัดไปเลยค่ะ แล้วก็จุดเตาเลยค่ะ ผัดจนให้พริกของเราหอมพู้นล่ะค่ะ จนน้ำแห้งเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนพริกเรามีกลิ่นหอมเลยค่ะ หอมเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมหอมค่ะ พอพริกของเราเริ่มแห้งแล้วค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอแห้งแล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ เนื้อหมูสับค่ะ เนื้อหมูสับครึ่งกิโลค่ะ ใส่ไปเบิดเลยค่ะ เนื้อสะโพกค่ะ แม่พลอยก็สิผัดค่ะ ผัดหรือคั่วค่ะ เขาเอิ้น นี่ล่ะค่ะ คั่วไปเรื่อยเรื่อยค่ะ คั่วจนเนื้อหมูสุกพู้นล่ะค่ะ แม่พลอยสิบ่ใส่น้ำเด้อจ้ะ คั่วผัดไปเรื่อยเรื่อยน้ำหมูก็สิออกมาเองจ้ะ หมูของเราก็เริ่มใกล้สิสุกแล้วจ้ะ พอหมูของเราเริ่มใกล้สุกแล้วจ้ะ น้ำของหมูก็สิออกมาเนาะจ้ะนี่ นี่บ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้ะ คือน้ำของเนื้อสัตว์ของเราอันนั้นค่ะ เนื้อหมูค่ะ มันออกมาค่ะ แม่พลอยก็สิผัดจะไปเรื่อยเรื่อยจนน้ำแห้งพู้นล่ะค่ะ แห้งแล้วแม่พลอยก็สิใส่น้ำตาลค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายขาวแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ เพราะว่ากะปิของเราเค็มอยู่แล้วเนาะจ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ เครื่องปรุง แต่ว่าหอมค่ะ แซ่บ เพราะว่า ไอ้พริกคั่วกลิ้งของเราตำเองเนาะจ้ะ พอเสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเพื่อนเพื่อนแซ่บค่ะ